ค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะสำหรับชั่วโมงนี้เราก็มาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะแรงโน้มถ่วงของโลก และตัวกลางของแสงนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกก็คือ แรงเป็นแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้โลกเช่นใบไม้ร่วงฝนตกเป็นต้นนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ นักวิทยาศาสตร์เซอร์ไอแซคนิวตันนะคะเป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก เป็นการโดยการบังเอิญนะคะโดยการสังเกตผลแอปเปิลที่หล่นหลุดจากต้นแล้วร่วงลงสู่พื้นนะคะ ให้นักเรียนไปดูวิดีโอประกอบนะคะเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เมื่อนักเรียนดู แรงโน้มถ่วงของโลกและตรงนี้เราก็มาดูประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ หนึ่งก็คือทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมา สอง ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปลอยมาในอากาศ สาม ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ สี่ ทำให้ฝนตกลงสู่พื้นโลกนะคะ ข้อจำกัดที่เกิดขึ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลกการทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกจะรู้สึกเหนื่อยและทำได้ลำบากเช่น ทำให้มนุษย์ ไม่สามารถกระโดด ให้สูงขึ้นไปมากๆได้นะคะ สอง เมื่อ ทำสิ่งของบางอย่างหล่น พื้นจะทำให้ชำรุดนะคะ สาม ทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้นะคะอ่ะนักเรียนไปดูวิดีโอประกอบประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เมื่อนักเรียนดู วิดีโอสรุปความรู้เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วนะคะ นักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัด หนูตอบได้หน้า ห้าสิบเจ็ด แล้วก็สรุปความรู้หน้า หกสิบหก นะคะ อ่ากิจกรรมหนูตอบได้นะคะ อ่าดูขีดเครื่องหมายถูกใน วงกลมภาพที่เป็นผลจากแรงโน้มถ่วงของโลก จะทำต่อวัตถุนะคะ อ่ารูปที่หนึ่งกระโดดร่มนะคะเป็นนะคะเขียนเครื่องหมายถูกว่ารูปที่สองฝนตกเกี่ยวไหมคะเป็นแรงโน้มถ่วงไหมเป็นนะคะ รูปที่สามขับรถยนต์เกี่ยวไหมไม่เป็นแรงโน้มถ่วงนะคะอันนี้เป็น ข้อต่อไปข้อที่รูปที่สี่น้ำตกจากภูเขา เป็นแรงกระทำนะคะ กับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะต่อไปข้อที่สองเพราะเหตุใดเมื่อโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศวัตถุจึงตกลงสู่พื้นเสมอก็เพราะมีแรงโน้มถ่วงของโลกแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลกนั่นเองนะคะไม่ว่าจะโยนวัตถุขึ้นในอากาศหรือปล่อยวัตถุจากที่สูง วัตถุต่างๆจะตกลงสู่พื้นเสมอนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะลูกแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้สิ่ง บนโลกไม่ลอยไปในอากาศจึงถือว่าเป็นผลดีต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่กับข้อความ นี้นะคะ อ่ะตอบได้ทั้งสองแบบเลยนะคะลูกเห็นด้วย เพราะสิ่งมีชีวิตบนโลกจำเป็นจะต้องใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงของโลกเพื่อทำให้สามารถอยู่บนพื้นโลกได้และช่วยให้ดำรงชีวิตประจำวันได้สะดวกขึ้นเช่นช่วยผ่อนแรงเมื่อต้องยก ของลงจากที่สูงเป็นต้นนะคะถ้าไม่เห็นด้วยก็เพราะสิ่งมีชีวิตบางชนิดทุกชนิดบนโลก ตั้งอยู่บนพื้นได้ ขอโทษทีนะคะ ไม่เห็นด้วยเพราะสิ่งไม่มีชีวิตทุกชนิดบนโลกตั้งอยู่บนพื้นได้ เนื่องจากมีแรงโน้มถ่วงของโลก ดึงดูดไว้เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิต จึงทำให้ไม่ลอยไปในอากาศ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตบนโลกจึงใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงของโลกเหมือนกันนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูใบสรุปความรู้นะคะ ก็คือให้เขียนแผนผังความคิด แผนภาพ หรืออื่นๆเพื่อสรุปเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลก นักเรียนก็ทำตามนี้นะคะ ก็คือแรงโน้มถ่วงเป็นเขียนแผนผังความคิดแล้วนะคะ ตรงกลางก็เขียนว่าแรงโน้มถ่วงของโลกอ่า เป็นยังไงบ้าง ก็แรงโน้มถ่วงของโลกก็ มวล มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ วัตถุที่มีมวลมากจะเคลื่อนที่ หรือเคลื่อนย้ายได้ยากมากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนะคะ ต่อไปแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุต่างๆทำให้วัตถุมีน้ำหนักนะคะ ก็คือ วัด น้ำหนักของวัตถุโดยใช้เครื่องชั่งต่างๆนั่นเองนะคะ เพราะเครื่องชั่งสปริง แบบแขวนแบบตั้งนะคะ อ่าต่อไปและแรงโน้มถ่วงของโลกมีผล ทำให้วัตถุทุกชนิดตกลงสู่พื้นเสมอ ที่ตำแหน่งเดียวกับเดียวกันบนโลก แรงโน้มถ่วงของโลก ที่กระทำต่อวัตถุต่างๆจะมีค่าเท่ากันนะคะ ต่อไปแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุต่างๆขึ้นอยู่กับ หนึ่ง มวลของวัตถุ วัตถุที่มีมวลน้อย แรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุจะมีค่าน้อย วัตถุจึงมีน้ำหนักน้อยนะคะ ถ้าวัตถุมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงของโลกก็กระทำต่อวัตถุจะมี แรงกระทำ ที่กระทำต่อวัตถุจะมีค่ามาก วัตถุจะมีน้ำหนักมากนะคะ ถ้าวัตถุมีมวลมาก น้ำหนักก็จะมากด้วย ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลก เมื่อวัตถุอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมาก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นก็จะยิ่งลดลงไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดส่งมาใน อัลบั้มส่งงาน แล้วพรุ่งนี้นะคะ เราจะเรียน เรื่อง ตัวกลางของแสงแล้วก็จะทดสอบท้ายบทนะคะ เป็นการสอบปลายภาคเลยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็สวัสดีค่ะ